เวลา 19.5 นาทีขณะนี้ทีมงานโบแหลงกำลัง เดินไปตรวจ ข้างหลังเวทีนะครับ
โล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  สำคัญที่คนเซ็นใช่ไหม
ขอทางหน่อยครับ
สำคัญที่คนเซ็นใช่ไหม
โอ้โห
ต้องไม่เซ็นรับรองการรัฐประหารนะคะขอให้ฟังเสียงประชาชนอย่าฟังเสียงประยุทธ์ เหนื่อยกันหรือยังคะเหนื่อยกันหรือยัง หลายคนนะคะกำลังเดินทางมาเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันทำงาน
เข้าไม่ได้เลยครับต้องเดินข้างๆ
แล้วเพื่อนๆบอกเฮ้ยทำไมไม่เยอะเหมือนเมื่อวันก่อนเลยเมื่อวันก่อนมันวันอาทิตย์นี่คนพากันมาช้อปปิ้งพากันมาพักผ่อนแต่วันนี้เนี่ยพอเลิกงานบางคนเข้ากะเลิกงาน 6 โมงเย็นใช่ไหม
เป็นการเดินตรวจ ครั้งที่ 3ของ1นะครับ
กว่าจะมาถึงนี่นักเรียนเลิกกี่โมงโดยปกติ
แบ่งโซนกันรับผิดชอบครับ
นักเรียนเลิกกี่โมง4 โมง 3 โมงครึ่งนะนักเรียนมารอก่อนได้ยึดพื้นที่ก่อนเลยมีอะไรให้นักเรียนเคลียร์กับตำรวจ พวกเรามนุษย์ป้าอยู่ที่หลังเคลียร์ได้ไหมลูก ไม่ได้ อ่ะที่กำลังพูดถึงนักเรียนก็คือว่ามีน้องนะคะเขามายืนคุยด้วยทางด้านหลังนะคะเขาบอกว่า วันนี้นะคะน้อง และก็เพื่อนๆนะคะในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ตอนนี้เจอเป้าหมายแล้วนะครับ
แถวคลองหนึ่งเขาชวนกันชู3 นิ้ว จะไม่ตบมือให้เขาเหรอ
สถานการณ์ยังปกตินะครับยังไม่มีการสลายชุมนุมแต่อย่างใดตอนนี้เรามาถึงข้างหลังเวทีแล้ว
ในโรงเรียนเอกชน เขาชวนกันชู3 นิ้วปรากฏว่า
คนเยอะมาก
ทาง